นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้อง ด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏอยู่โดยพระมหากรุณาธิคุณเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรม และพระอริยสงฆ์ ด้วยเสียงกล้าว นาทีราคะสโมอาคี นาทีโทสะสโมกาลี นาทีขันธาสมาดุขา นาทีสันติปรังสุขัง ไฟเสมอด้วยราคะไม่มี โทษเสมอด้วยโทสะไม่มี ทุกข์ทั้งหลายเสมอด้วยขันธ์ไม่มี ความสุขนอกจากความสงบกิเลสไม่มี ชีคัจฉาปรมาโรคา สังขาราปรมาดุขา เอตังยัตวายถาภูตัง นิพพานังปรมังสุขัง ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์อย่างยิ่ง บัณฑิตทราบเนื้อความนั่นตามความเป็นจริงแล้ว พึงทำให้แจ้งพระนิพพาน เพราะพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง หานันติโภคาดุเมทัง โนจาปาราคเวสิโน โภคะตัณหายาดุเมโท หันติอัญเยวะอัตตนัง โภคะทั้งหลายย่อมฆ่าคนปัญญาสาม แต่ไม่ฆ่าคนแสวงหาฝั่งคือพระนิพพาน ผู้มีปัญญาสามย่อมฆ่าตน เหมือนฆ่าผู้อื่น เพราะความทะยานอยากในโภคะ จากคัมภีร์ขุททกนิกายคาถาธรรมบท ณ บัดนี้จะได้นำ ศาสนธรรมคำสอนขององค์พระบรมศาสดา และพระบรมศาสดาพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและของพระอรหันต์ทั้งหลาย มาแสดง เพื่อให้เกิดพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ และให้เกิดอริยทรัพย์ มีศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะสุตตะจักขปัญญา เป็นต้น และก่อให้เกิดอุดมมงคล คือมงคลอันสูงสุดของชีวิตมีการฟังพระธรรมเป็นต้น แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่มาหวนระลึกถึง พระคุณอันสูงสุดของพระรัตนตรัยที่จะเป็นสรณะที่พึ่งของเราได้ ก็ด้วยการฟังพระธรรม ทรงจำพระธรรม สาธยายพระธรรม พิจารณาพระธรรม โยนิโสมนสิการไปในคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ ก็จะเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เกิดอริยทรัพย์คือปัญญาและศรัทธาเป็นที่พึ่งกำจัดกิเลสของเราทั้งหลายได้ โดยจะได้นำเตลกตาหคาถา มาแสดงให้แก่ท่านทั้งหลาย เพื่อเป็นที่พึ่งแก่ชีวิต เตลกตาหคาถาแปลว่าบทร้อยกรองที่กล่าวในกระทะน้ำมัน เป็นข้อความที่พระอรหันต์ถูกโยนใส่กระทะน้ำมัน แต่ไม่ถูกไฟเผา แล้วท่านแสดงธรรมเป็นคาถา 100 บท แล้วจึงปรินิพพาน มีเนื้อความเป็นภาษาบาลี และแปลเป็นภาษาไทย ซึ่งมีค่าควรแก่การสดับตรับฟัง และมีค่าควรแก่การสาธยายทรงจำ เอาไว้เป็นเหตุปัจจัย ที่จะทำให้อริยทรัพย์เจริญขึ้น เตลกะตาหคาถา มีเนื้อความตั้งแต่บทที่หนึ่ง เป็นวสันตดิลกคำฉัน ดังที่ท่านทั้งหลายจะได้สดับสืบต่อไปนี้โยสัพพโลกมาหิโตกรุณาดิวาโสโมคากโรรวิกุลัมภรปุณณจันโดเยโยธาทิงสุวิปุลังสกรังวิพุทโธโรกุตมังนมัตตังสิรสามุนินดัง พระจอมมุนี ที่ชาวโลกทั้งปวงบูชา ทรงเพียบพร้อมด้วยพระกรุณา เป็นบ่อเกิดแห่งความหลุดพ้น เปรียบดังพระจันทร์เพ็ญท่ามกลางนภา อันเป็นอาทิตยวงศ์ ทรงตรัสรู้เยยธรรมทั้งหมด อันไพศาลดังมหาสมุทร เชิญท่านทั้งหลายนมัสการพระจอมมุนี ผู้ประเสริฐในโลกพระองค์นั้น โสปานามา ลามมาลังติดาสาลยาสา สังสาราสาคารสมุตตรนายเสตุง สภาคติพยาวิวัชิตา เขมามาคัง ธัมมังนามัสทาสดามุนินาปณีตัง เชิญท่านทั้งหลายนมัสการพระธรรม อันพระมุนีตรัสสอน เป็นขั้นบันไดอันหมดจดแห่งสวรรค์ ประดุจสะพานข้ามมหาสมุทรคือสงสาร และเป็นทางเกษมปลอดจากทุกขติภัย ทั้งมวลทุกเมื่อ เทยังตถปมาปิยถาปสันนาจิตา ทัตวานราพลมุลารัตรังละพันเต ตังสัพพดาดาสาภเลนปิสุมปสัทธัง สังฆังนามัสทาสดามิตาปุญญาเขตัง เชิญท่านทั้งหลายนมัสการพระสงฆ์ ผู้เป็นนาบุญ หาประมาณมิได้ ซึ่งแม้พระทศพลก็ทรงสรรเสริญเป็นนิจ ที่มหาชน มีใจเลื่อมใสแล้ว ถวายไทยธรรมแม้เล็กน้อยแล้ว แต่รับผลบุญอันโอฬาร เตโชภเลนามหตารัตนันตยาสา โลกัตยังสมธิคันชติเยนะโมขัง ราคานาจัตถิจัสมารัตนันตยาสา ตัสมาสดาภจทตังรัตนัตตยังโพ ความคุ้มครองเช่นกับพระรัตนตรัย ซึ่งทำให้โลกสามบรรลุแดนเกษม ด้วยเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่แห่งพระรัตนตรัยนั้นหามีไม่ ด้วยเหตุนั้นเชิญท่านทั้งหลายซ่องเสพ พระรัตนตรัยนั้นเป็นนิจ ลังกิสโลชยตุวารณราชคามี โภคินทโภคารุจิรายตาปินภาหุ สาธุปจารานิระโตคุณสันนิวาโส ธัมเมจิโตวิคตโกธัมมดาวเลโป ขอกษัตริย์แห่งลังกาจงประสบชัยชนะ พระองค์ทรงช้างเป็นราชพาหนะ มีพระพาหาสมส่วนและยาว งามดั่งขนดแห่งพญานาค ทรงรื่นรมในการเข้าใกล้สัปบุรุษ เป็นที่ตั้งแห่งคุณธรรม ดำรงอยู่ในธรรมและปราศจาก การแปดเปื้อนด้วยความโกรธ และความหลงระเริง ลังกิสโลปรหิเตกรโตนิราโส รัตติมปิชาคาระโตกรุณาดิวาโส โลกังวิโพทยติโลกหิตายกามัง ธัมมังสมาจเรทาชาคาริกานุยุตตา กษัตริย์แห่งลังกาผู้ทรงยินดีเสมอในการบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น ปราศจากความละโมบในแว่นแคว้นอื่น ตื่นอยู่เสมอแม้ในยามราตรี เพียบพร้อมด้วยพระกรุณา ทรงแนะนำชาวโลกเพื่ออนุเคราะห์โลกโดยแท้ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติขวนขวายประพฤติธรรม อยู่เสมอเถิด สัตโตปการณิรตากุสเลสหายา โพตุลภาภูวินาราวิคตาปมาดา ลังกาทิปังคุณธนังกุสเลสหายัง อาคัมมาสังจรทธรรมะมลังปมาดัง ท่านผู้เจริญ นรชนผู้ยินดีในการอนุเคราะห์บุคคลอื่น สนับสนุนในการทำความดี ปราศจากความประมาทหาได้ยากนักในโลก เชิญท่านทั้งหลายประพฤติธรรม โดยคล้อยตามกษัตริย์แห่งลังกาผู้มีคุณธรรมเป็นทรัพย์ และสนับสนุนในการทำความดี ความประมาทย่อมไม่เหมาะสมเลย ธัมโมติโลกสรโนปรโมรสานัง ธัมโมมหคารตโนรัตเนสุโลเก ธัมโมหเวติภเวทุกขวินาสเหตุ ธัมมังสมาจรทชาคาริกานุยุตตา พระธรรมเป็นสรณะในโลกสาม ยอดเยี่ยมกว่ารถทั้งหลาย พระธรรมเป็นรัตนะทรงค่ากว่ารัตนะอื่นในโลก พระธรรมแลเป็นเหตุแห่งการกำจัดทุกข์ในภพสาม ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติขวนขวายประพฤติธรรมอยู่เสมอเถิด นิทังวิโนทยถาภาวยธรรมปเมยัง ทุกขังอนิจจามปิเจ หอนันตตังจา เดหรติงชาหทาชาชระภาชนาเพ ธัมมังสมาจารธาชาคาริกานุยุตตา ท่านทั้งหลายพึงขจัดความโง่ง่วง พึงเจริญไตรลักษณ์ที่ประมาณค่ามิได้ ในพระศาสนานี้ กล่าวคือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์และความไม่ใช่ตัวตน จงละความยินดีในสรีระที่เปรียบดังภาชนะเก่า ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติขวนขวายประพฤติธรรมอยู่เสมอเถิด โอกาสมัชนาทิสุเวกริสัง ธัมมังอิติหลสตากุลกุสลปโยเค นาลังติยทัสสุตถาภูวนันตเยจา กามังนาจาทิมนุโชมรณาปมุตโต ความเกียจคร้านในการบำเพ็ญความดีไม่พึงมี โดยคิดว่าเราไม่มีโอกาสในวันนี้ เราจักประพฤติธรรมในวันพรุ่ง เพราะนรชนผู้พ้นจากความตายย่อมไม่มีในกาลสาม และภูมิสามโดยแท้ คิโตยถานาภาสิเกตาจิเดวาเลดุ ภูมิงสมาปตติภารตายคเนนะ ชาตตเมวะคลุการณเมกเมวะ โลเกสดานานุตุวังมรณายคันตุง ความเกิดเป็นเหตุเพียงอย่างเดียวเพื่อถึงความตายแน่นอน ในหมู่สัตว์เป็นนิจแน่แท้ เสมือนหนึ่งคนบางคนซัดก้อนดินขึ้น บนอากาศ ก้อนดินนั้นกลับตกลงสู่พื้น ในทันใด เพราะก้อนดินเป็นของหนัก กามังนรสปัตตโตคิริมุนทนโต มาเจนะกินจีพยานิสรณายาหเวตุ กามังวชันติมรณังติภเวสุสัตตา โภเครติงปจหทาปิจชีวิเตจา เมื่อนรชนตกจากยอดเขา เหตุอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้พ้นภัยในระหว่าง ย่อมไม่มีโดยแท้ เช่นเดียวกันนี้เหล่าสัตว์ย่อมบรรลุความตายในภพสามแน่นอน ดังนั้นท่านทั้งหลายจงขจัดความยินดีในทรัพย์และชีวิตเถิด